อ่าเดี๋ยวร่วมทำบุญกับวัดได้นะคะ ตรงไหนคะ ตรงไหน อ๋อ เดี๋ยวจะมีนะคะ เดี๋ยว อ๋อ เป็นผ้าป่าเหรอคะ ใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดนะคะอ่ามีสตังค์เหลือจากที่ให้น้องแต่ต้นข้าว ค่ะ ไม่ใช่นะคะ พูดเล่นค่ะหยอกๆ เดี๋ยวร่วมทำบุญกับวัดได้นะคะ เป็นผ้าป่านะคะ กับทางวัด วัดอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ วัดไตรรัตนารามค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีคนส่งซิกมา รู้เรื่องค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวร่วมทำบุญกับวัดได้นะคะ ขอเชิญร่วมทำบุญกันได้ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพ่อแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวรับฟังเพลงต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำบุญด้วยนะคะ เพลงนี้หนูมอบให้เป็นพิเศษกับชาวอ่างทองเลยนะคะพ่อแม่อ่างทองเดี๋ยวรับฟังเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษเลยค่ะ โลกของผึ้งค่ะ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล หมู่พิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุก ยังต้อง ดิ้นรน ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัย ที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งผกผิน ดิ้นรอยเลี้ยวเคว้งเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่ง ก็หวัง แต่พึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลู พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
ไม่ใช่จำหน้าไม่ได้เรารีบมาทางนี้ มันจะได้มาพูดอย่างนี้ มันไม่ติดแต่เราอะ ได้ทางนี้ไม่
ดิ้นหนี เพศภัย ที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งผกผิน ลิ้นลอยลิ้วเคว้งเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่ส
มันบอกเฉพาะเรา
พึ่งได้กินใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ